มึงคงได้ยินแล้ว ว่ากูมินทราจะเสด็จผ่านมาทางนี้หากใครอ้าอีหน้าไหน มันกล้ามาขวางทางกู กูจะตัดหัวมัน แต่นี่มึงรู้แต่ยังกล้า ที่จะมาขวางทางกู อ๋อ ชะลอยว่ามึงเนี่ย คงไม่อยากแก่ตายใช่ไหม
หาไม่ได้เพคะ ที่หม่อมฉันเดินทางมาที่นี่ เพียงแค่อยากจะขอชมบุญบารมีของพระองค์ท่าน แต่หม่อมฉันก็ยังแปลกใจอยู่นะ ว่าพระองค์ท่านน่ะ ไม่ชอบให้ประชาราษฎร์ได้ชมบุญบารมี ถ้าหากว่าหม่อมฉันเดาไม่ผิด ชรอยว่าพระองค์ท่านคงจะชอบแต่ไอ้พวกมีสี่ขามีหางกระดิกได้อย่างนั้นหรือเพคะ
นี่แก มึงพูดอะไร ปากดีนักนะ สะบัดสำนวน สี่ขา มีหางกระดิกได้ที่มันพูดมาหมายความว่าอะไรวะกูไม่เข้าใจ
ไม่ชอบไอ้คนเดินตามคือไม่ชอบคบคนน่ะชอบเลี้ยง
แล้วมันหมายถึงอะไร
สี่ขามีหางกระดิกได้หมายความว่าพระองค์ท่านน่ะชอบเลี้ยงแต่หมาไว้ยัง โอ๊ย
ใครจะให้มึงพูด
ก็ถาม
ใคร ถามอะไร
พูดดีๆก็ไม่โดนแล้ว
ไม่รู้
เข้าใจผิดแล้วขอเดชะสี่ขาหางกระดิกได้ไม่ใช่หมาวะเจ้าค่ะ
ปากดีนะ แล้วอะไร
อะไร
หอยเม่น
หอยเม่นไหนเรา ไอ้บ้าไม่ใช่หรอกนาคีใช่
อีแก
นาคี
ฟาด มึงรีบหลีกทางให้กูไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่กูจะตัดหัวมึงซะก่อน ไป
พระองค์อย่าเพิ่งทรงโกรธไปเลยเบคะหม่อมฉันเพียงแค่อยากจะรู้ ว่าพระองค์ท่านพระนามใด เป็นราชบุตรแห่งแผ่นดินใด เพียงบอกให้เป็นบุญตาบุญตัวของอีแก่คนนี้และอีแก่คนนี้จะรีบไปให้พ้นหน้าของพระองค์ท่านเลยเบคะ
ได้อีแก ถ้ามึงอยากรู้เนี่ย กูจะบอกให้มึงรู้ก็ได้ แต่ถ้ามึงรู้แล้ว มึงก็รีบหนีไปให้พ้นหน้ากูซะก่อนที่กูจะตัดหัวมึง
เพคะ
กูนี่นามว่ามินทรา เป็นสายเลือด ของเสด็จพ่อโลกนารายณ์ แห่งไทยใต้
โลกนั้นไหล
รู้แล้วก็ไปซะ
ยืนทำไม
อะไรอ่ะ
โดนหน้าเลย
ไปขวางเขาอะ
แก
หางคิ้วหางคิ้วเลย
ถ้าหากว่ากูรู้ตั้งแต่วินาทีแรก
นี่มึงย้ำกูเหรอ
ว่าไอ้บุรุษรูปงามที่มายืนอยู่ข้างหน้ากู
ชี้หน้ากู
มันเป็นลูกของไอ้โลกอะไร
แก
ลูกของไอ้โจรปล้นแผ่นดิน10 นิ้วของกูไปไหว้หมาเนี่ยดีกว่า
หยุดนะ แก
ไป
ปากดีนะ
บ้าบ้า
มึงได้ยินไหม
ทำไมวะ
เมื่อสักครู่นี้
กูก็นึกว่าลูก
มันกล้าเหยียดหยามว่ากูเป็นลูกไอ้โจรพระแผ่นดิน
เออ
มันหมายความว่าอะไร กูไม่เข้าใจ คำว่าลูกไอ้โจรพระแผ่นดินมันคืออะไรวะ
โจรปล้นแผ่นดิน มันว่าพ่อพวกท่านเป็นแมคโคร
นะ
แม่กู
ปล้นแผ่นดินน่ะ
ใช่หรือเปล่า
ไม่รู้ถาม
แกมึงกล้าปากดิปาก
ไม่เรื่องดัง
แมคโครเหรอ
ละ
แมคโคร
ไม่ค่อยดังแล้วเจ็บ
ละไปนานละไปนาน
ปุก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 
รู้แล้วทำไมไม่พูดเขาถามไม่ตอบตอบสิถามยืนนิ่งทำไม ฮะ จะเรียกไปไหนล่ะ
ตัวปัญหา มี
อีแก
เก่งกันจังเลยไหน
ทำไมวะ
กูไม่เข้าใจ ที่มึงว่ากูว่าเป็นลูกโจรพระแผ่นดิน มันคืออะไรวะ มึงอธิบายมาเดี๋ยวนี้นะ
พวกมึงเนี่ยเขาเรียกว่ากะโหลกหมาปัญญานี่มันสมองหมาปัญญาควาย
โอ้โห
อีแก
โอ้
ปากดีนะ
ไอ้หมาสองตัวที่มันติดตามมามันไม่เคยสั่งเคยสอนไม่เคยบอกให้รู้หรือไง
มันเคยรู้อะไรบ้างอะ
คำว่าโจรปล้นแผ่นดินมันหมายความว่ายังไงถ้ามึงอยากจะรู้เดี๋ยวกูจะบอกให้เอาบุญคำว่าโจรปล้นแผ่นดินก็เพราะว่าพ่อของมึงมันเลว
แก
พ่อของมึงมันชั่ว
ปากดี
ยกกองทัพมาปล้นแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของกู เพราะว่าพ่อมึงน่ะมันเลว
แก
โบราณเขาว่าเอาไว้ลูกไม้น่ะมันหล่นไม่ไกลต้น
อย่าไปฟัง
พ่อมันเลวยังไงลูกมันก็เลวอย่างนั้นพวกมึงน่ะมันเลวทั้งเหล่า
อีแก
โอ้
อ่ะ
กล้าว่าเร็วทั้งเรา
ต้องด่าแม่งทั้งเหล่า
โอ้
เอ้ยเดี๋ยว
ทำไม
นี่ ทีหลังจะด่าใครเขาเนี่ย กรุณาคิดให้มันถี่ถ้วนซะก่อน
ให้กูคิดดีแล้วเว้ยมันต้องด่า
จะให้โอกาสด่าอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
คิดให้ดีก่อนที่จะพูดเอาเลยด่าเลย
แสดงว่าไอ้นี่โรคจิตชอบโดนด่าเนี่ยเดี๋ยวกูจะบอกให้ชัดๆเลย
ไม่รู้
เออ
พ่อมึงน่ะมันเลว
ทำไม
พ่อมึงน่ะมันชั่ว
แล้วทำไม
พ่อมันเลวยังไงลูกมันก็เลวอย่างนั้นพวกมึงน่ะมันเลวทั้งเหล่าเลวทั้งโคตรพ่อมึงเลย
แกดูสะใจ แกเหมือนเรียกแกใจ
เออ ใช่ กูเลวไง
ไม่ยอมแล้ว
แต่ถ้ากูเลวเนี่ยนะ อีแก่มึงก็เลวด้วย
เฮ้ยกูจะเลวได้ไงวะ
ก็มึงกับกูข้อเดียวกันไง
เฮ้ยพวกเราสามคนเนี่ยเป็นโคตรเดียวกันนะ
โอ้
ไอ้กูโคตรเดียวกับเขานะ
เหรอ
ดูหน้ากูกับศรรามดินะเหมือนกันยังกับแพะกับแกะ
แพะกับแกะ
นั่นแหละ
ลิเกคืนนี้โคตรมันเลย
เล่นสนุก
มีแต่โคตรมันไม่มีโคตรกูเลย แม่
พี่มึงอะเป็นอะไรกับเขาถามใจเธอดู
เฮ้ยกูหมายถึงในเรื่องไม่ใช่นอกเรื่องเว้ย
เฮ้ยก็ไหนเรื่องที่ว่าไม่เก็บเข้าเรื่องวะ เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยกูเล่นอยู่คณะอะไร
นี่แก
เห็นว่าเล่นโขนี
เด๋ยวเปิดละครลิงแม่มเลย
ว่านั่นแหละ ไปว่า
โมโหโมโห
มึงบอกมาเดี๋ยวนี้นะ ว่ามึงเป็นใครกันแน่ คำพูดของมึงฟังดูมีความหมาย รู้ดีนะแต่มึงอะมึงเป็นใคร
กู อยากจะรู้จักกูอย่างนั้นเหรอ กูเนี่ยเป็นนักรบเก่า นามว่านาตยา
อ้าวว่าแล้วทำไมหน้าคุ้น
นาตยาแดนบุงหา มาถ่ายละคร ใช่ปะ
ไร้สาระนะมึงอะ
ไปเหอะไปเหอะกลับไปเร็ว
อีแก
ยุ่ง
ชื่อนาตยา กูขอถามมึงหน้าคุ้นๆมึงมีผัวหรือยังวะ
แน่
ภาคภูมิใจนะ
ขอโทษทีนะจ๊ะสวยๆแบบนี้มีหรือจะรอด
แสดงว่ากูดูไม่ผิดเนี่ย
ทำไม
ทำไม
ดูสิตูดไปเลย
มึงนี่ลามกที่อื่น
ภูมิใจ
เฮ้ย
มีให้มองไม่มองแหม
เออ
พอเป็นทิศศึกใหม่เดี๋ยวนี้มองตูดแล้วไงฮะ
อ้าวคนเรามันต้องพัฒนาเว้ยเฮ้ย
เออ
ใช่ไหมล่ะ
กูแค่มองแต่กูไม่คิดอยู่แล้ว
ใช่
เพราะกูไม่งมงายเหมือนไอ้เบล
มันก็โอ้อะไรวะเนี่ย จะพูดอะไรเนี่ย
หน้าตาดีขึ้นเยอะเลยตั้งแต่ใช้ครีมน้ำเพชรเนี่ย
ไอ้
ไม่ใช่ทาหน้า
จะผาย ครีมเขาทาจุดซ่อนเลน ไปถีบแม่งเลย
บอกแม่แม่เขาด้วย
เออ
มาอุดหนุนได้หลังลง
ครับแม่ก็สนใจติดต่อผมเอาไว้วันแรกผมก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะแปรงฟันแม่งเลยกู เอ๊ะทำไมเหลวจังกูงง
นี่ อีแก
ทำไมโอ้โหนี่คำก็แก่สองคำก็แก่หน้ามึงแก่ทันกูเลยไอ้แบงค์
เฮ้ย
กูทำงานหนักแต่กูนอนน้อย
ใช่ไหม
มันใช้ครีมเหมือนเบลใจ
หัวกูนี่ก็เป็นนักรบเก่าเช่นเดียวกัน
ถึงว่าสิเดี๋ยวนี้ผัวติดใช่
จะไม่บอกจะไม่บอกจะไม่บอก
อะไร คุยเรื่องอะไรกันเนี่ย เล่นอะไรกันเนี่ย ใช้ครีม
เข้าเรื่อง
ต้องใช้สกินเลยสิพี่ดูหน้า กูใช้ครีมเดียวกับดวงแก้ว หน้าหวาน
เบลอย่าแม่กูไปเกี่ยวเบลจะเดือดร้อนนะมึงอ่ะ อีแก ผัวมึงเป็นใคร
อย่าว่ามาก
หัวกูนาตยาเขาก็เป็นนักรบเก่าเช่นเดียวกัน นามว่ารามินทร
โอ้โหหมดแน่
รามินทร
เอานี่นะมึงเอ้ย
น่าแต่ยารามินทร
กูทำยังไงเนี่ย
สองผัวเมีย ไอ้ฆาตกรที่ฆ่าแม่กูนี่เอง
ฆาตกร หมายความว่ายังไง
ไม่เสียแรงที่กูตามหา ที่แรกกูตั้งใจนะ ว่าศพแรก ต้องเป็น รามินทรผัวของมึงแต่ในวันนี้กูมาเจอมึงคนแรก ก็ดี
หมายความว่ายัง
กูจะให้มึงเลยอีนาตยา เป็นศพแรกและศพที่สองก็คือผัวมึงรามินทร
กูนาตยานักรบเก่าไม่เคยกลัวใคร เข้ามาสิวะ
พอบาจา
แก มึงต้องตาย
เฮ้ยพวกท่าน
เอาแล้วครับ
ป้าแกแก่แล้ว
เอาเฮ้
หนีไปสิหนีไป
อย่ามายุ่งเข้ามา
ไอ้สองคนนี้รู้ความจริงแต่ก็ไม่กล้าพูด
ป้าแกแก่แล้ว
อยู่ไหนไอ้แก ทิ้งมากเลยนะ
หนีไป
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับติดตามรับชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
ตามมาสิวะ
เอา เฮ้ นาตยาพยายามหนีครับ ราชบุตรมินทราก็วิ่งตาม
เก่งนักใช่ไหม
คิดมากเลยนะ ยังไงมึงก็ต้องตาย
เข้ามา อวดเก่งนักเฮ้ย
อย่าเฮ้ย โอ๊ย อีแก โอ๊ย
แต่ฝีไม้ลายมือของเธอก็ยังมีอยู่
ปล่อยกู
กูนาตยา
โอ๊ยปล่อย
ไม่เคยกลัวใคร
อีแก
ไอเด็กปากยังไม่เคยกินน้ำนม
ปล่อย
กูบอกให้มึงนั่งลง
กูไม่นั่ง
มึงจะนั่งไม่นั่ง
กูไม่นั่งเลย
ไม่นั่งอย่างนั้นเหรอ
สายตาของเธอมองเห็นอักษรนอที่ขวามือของมินทรา จึงได้รู้ว่าเด็กคนนี้คือสายเลือดของเธอ
ลูกแม่ ใช่แล้วใช่ ใช่ใช่ ดวงใจ แม่ ลูกแม่ เป็นสายเลือด โดยแท้ แม่ ขอโทษ
เขาเรียกว่า ลูกแม่ ดวงใจแม่ แทบหายโกรธ ต้องสลดน้ำตาริน เจ้ามินทรา
มินทรา ฟังแม่นะลูก10 กว่าปีที่ผ่านมา วันนั้น เกิดศึกระหว่างไทยเหนือกับไทยใต้ แม่นาตยาคนนี้ พาพระราชโอรสของแม่ทั้งสอง ออกรับศึกในครั้ง